ปลาดุกย่าง ปลาดุกนาค่ะ เอามาแกงใส่ฟักแก่ค่ะ ปลานาบ้านเฮาค่ะ เอามาย่าง ปลาสูบบ่อสูบส้างในนาค่ะ เอามาย่าง เอาตอกหรือว่าไม้ไผ่นี่ร้อยร้อยร้อยแล้วก็ไปย่างเนาะค่ะ ย่างไฟฟืนเฮา ให้มันเหลือง หอมควันไฟค่ะ เวลาเอามาแกงมันสิแซ่บค่ะ นาเปื่อยเร็วค่ะ ต้องปรุงเครื่องก่อน ปรุงเครื่องแกงก่อน พริกนี่ตำเลยค่ะ ตำไว้ใส่กระปุกไว้ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้า เวลาเอาปลาลงพร้อมแล้วมันเปื่อยเร็วค่ะ ปลานามันเปื่อยเร็ว เลยต้องปรุงรสก่อน ฟักนี่บ่เฮ็ดชิ้นน้อยเด้อค่ะ เฮ็ดชิ้นใหญ่ๆ โตๆ มันจั่งบ่เปื่อยบ่เละ เติมน้ำจักหน่อยค่ะ เพราะบ่ให้มันแห้งหม้อ ติดหม้อ แกงปลาดุกนานี่ชอบตรงที่มันหอมอะค่ะ มันบ่คือแกงปลาตลาด ปลานามันสิหอม เอาไปย่างจั่งซี้มันก็หอมเนาะ เวลาเอามาแกง ความอร่อยนี่มันสิต่างกันกับปลาตลาด ปลาน้ำใสโตก็สิดำๆ จั่งซี้แหละ ปลาดุก เอาไปย่างควันไฟมันก็สิดำ แกงแบบอีสานเนาะค่ะ แกงใส่หยังก็แซ่บ แกงใส่ยอดบักอึหรือว่ายอดฟักทองนี่ก็แซ่บ ปลาดุกนา ปลานานี่กับปลานาฝนเวลาแกงนี่มันสิหอมต่างกันเลยค่ะ อันนี้มันสิหอมไปอีกแบบหนึ่ง ปลานาฝนก็สิหอมไปอีกแบบหนึ่ง แต่กระดูกก็สินิ่ม แต่ว่าปลานานี่กระดูกสิแข็ง เวลาแกงจั่งซี้มันก็หอม แซ่บอร่อยค่ะ ปลาที่ไหนก็สู้ปลานาเราไม่ได้หรอกความอร่อย ยิ่งแกงใส่ฟักแก่เนาะค่ะ แฮ่งแซ่บ แกงใส่ฟักทองก็แซ่บ เว้าไป คนบ่เคยกินก็สิบ่รู้รสชาติเนาะค่ะ ผู้ใดเคยกินก็สิรู้รสชาติว่าแกงปลาบ้านเฮาน่ะรสชาติมันแซ่บ ใส่ผักชีลาวต้นหอมจักหน่อยแล้วยิ่งแล้วเลยล่ะค่ะความแซ่บ เอาใบกะเพราเด้อค่ะใส่เวลาแกงปลาใส่ใบกะเพรานี่หอมหอมเลยค่ะ หอมแซ่บนัว ดับกลิ่นคาวหอมกว่าใบแมงลักอีก บางคนนิยมใส่ใบแมงลักแต่ว่าเฮาใส่ใบกะเพราค่ะมันสิหอมต่างกันเนาะค่ะ ดับคาวได้ด้วย ใส่ใบกะเพราเข้าไปแล้วมันสิดับคาวปลา ความแซ่บความนัวก็สิต่างกัน มีแกงใส่ฟักแก่มันก็สิหวานฟักแก่เนาะค่ะ หอมข้าวคั่ว ผักชีลาวนี่ใส่ผักชีลาวเข้าไปนี่แฮ่งแซ่บนี่ เสียงนกพิราบเลยค่ะกระโดดหลังคาตึงๆบ่แม่นหยังเลยค่ะ ปลาดุกมันปลาดุกตัวน้อยเนาะค่ะก็สิได้ส่ำนี้แหละ หอมหอมเลยค่ะ หอมข้าวคั่ว เสร็จแล้วค่ะฟักกับเปื่อยแล้ว เสร็จแล้ว ใส่เป็นโตเพราะว่าปลาดุกมันเปื่อยเนาะค่ะ ถ้าใส่ตัดชิ้นน่ะมันสิเละ เลยต้องแกงเป็นโต ก็สิจบคลิปไว้แค่นี้แหละเนาะค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ฝากช่องคนทุ่งกุลาไว้คือเก่าเนาะค่ะแกงปลาบ้านเฮาเนาะค่ะปลานาเนาะค่ะ ทั้งแซ่บทั้งนัวเลยค่ะ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ